สิ่งหนึ่งนะครับที่อยากจะบอกคนไทยเชื้อสายจีนนะฮะให้ ปลื้มปิติใจนิดหนึ่งนะครับว่า คนไทยกับคนจีนเนี่ยแทบจะเรียกว่าที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ด้วยกันได้อย่างสันติสุข เหมือนพี่เหมือนน้อง นะครับ ได้มีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาอย่างตลอด นะครับเราจะเห็นว่า นะครับคนที่มีนามสกุลนะครับเป็นคนจีน ในหลายๆตระกูลเนี่ยทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติมากมายนะครับไม่ว่าจะสร้างโรงพยาบาล นะครับสร้างโรงเรียน นะครับอย่างเงี้ยมูลนิธิปอเต็กตึงอย่างเงี้ยใช่ไหมครับหรือมูลนิธิร่วมกตัญญู นะฮะหรือหลายๆโรงเรียน นะครับ แม้กระทั่งเจ้าสัวต่างๆนะครับก็เป็นลูกครึ่งไทยจีนหมด สิ่งหนึ่งที่ ยิ่งมากกว่านั้นก็คือในยามที่ประเทศไทยหรือสยามในยุคก่อนหน้านี้เดือดร้อนนะฮะ ถูกยึดอำนาจถูก นะครับ ถูกศัตรูนะครับเข้ามายึดครองนะครับ แม้กระทั่งในอดีต สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช นะครับซึ่งท่านเองเนี่ย ก็เป็นคนไทยเชื้อสายจีนเหมือนกัน นะครับ วงตระกูลอยู่ซัวเถา นะครับ ถ้าใครไปซัวเถาฮะจะมีรูปปั้นของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชฮะอยู่ที่นั่น วงตระกูลซัวเถาฮะอยู่ซัวเถาซึ่งเป็นที่เดียวกับที่ตระกูลผมอยู่คือซัวเถาเหมือนกันฮะ แล้วทำหน้าที่ นะครับกอบกู้เอกราชของความเป็นไทยกลับมาของเมืองสยามกลับมานะครับ นี่ครับคือความเป็นพี่เป็นน้องของ คนไทยจีนนะครับ แล้ว วันนี้นะครับก็มีผู้ใหญ่นะครับมอบ ของศักดิ์สิทธิ์ให้ผมนะครับ ก็คือ มีดาบของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช นะครับ ซึ่งผมก็บูชาท่านอยู่ด้วย นะครับไม่ว่าจะเป็นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชหรือสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ได้ร่วม อนุโมทนาบุญนะครับแล้วก็อธิษฐานจิตได้เลยนะครับดาบนี้ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ครับ ดาบสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ ครับร่วมอธิษฐานจิตกันได้นะครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นวันจ่าย นะครับเขาจะมีเทศกาลจีนจะมีวันจ่ายคือวันที่15ปีนี้ฮะแต่ตรงกับวันที่15วันจ่ายตังซื้อของอะนะฮะ แล้วก็วันไหว้คือเมื่อวานนี้วันที่16ส่วนวันนี้คือตรงวันที่17ของปีนี้นะครับคือตรงกับวันที่ครอบครัวเขาจะมารวมตัวกันหรือว่าไปเที่ยวไปอะไรต่างๆนะครับตรงกับวันที่17นะครับ ปีนี้เทศกาลตรุษจีนที่เยาวราชอาจจะปิดไปนิดนึงนะครับเพราะว่ามันอยู่ในช่วงของ ยังไม่ครบ1ปี นะครับที่พระพันปีหลวงท่านนะครับ สิ้นพระชนชีพไปนะฮะก็เลยไม่ได้จัดงานแต่ก็คือ ในแง่ของลูกครึ่งไทยจีนนะครับก็ยังทำประเพณีต่างๆได้ปกตินะครับ เพราะว่าในส่วนของเอกชนเนี่ยตอนนั้นเขาให้มีใส่ชุดดำ3เดือนนะครับซึ่งตอนนี้มันเกินมาละเกิน3เดือนละแต่ข้าราชการเนี่ยเขา1ปี นะครับซึ่งมันยังไม่ครบปีนะครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ จึงให้สอดคล้องกับเรื่องการแจกอั่งเปาครับวันนี้วันแจกอั่งเปา วันนี้ผมก็เลยมีหัวข้อโพสต์ว่า สด รัฐมนตรี แจกอั่งเปาให้ใครบ้าง แจกอั่งเปาให้ใครบ้างก่อนหน้านี้ นะครับ